สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน ดร.โสภิต วณิชถนอมในรายการแหล่งเรียนรู้ครูคุณธรรม รายการดีมีสาระที่เป็นประโยชน์แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้สนใจทุกท่าน วันนี้ดิฉันขอนำเสนอกฎหมายน่ารู้เรื่องลายมือชื่อคือสัญลักษณ์ยืนยันตัวตน โดยศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาที่อร 69/2565 ว่าลายมือชื่อหรือลายเซ็นเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่แต่ละบุคคลใช้เพื่อระบุหรือยืนยันตัวตนให้แตกต่างไปจากบุคคลอื่น บุคคลหนึ่งอาจมีลายมือชื่อของตนเองเพียงแบบเดียวหรือหลายแบบก็ได้ ไม่มีกฎหมายใดบังคับให้แต่ละบุคคลต้องมีลายมือชื่อเพียงแบบเดียว รายละเอียดของคำพิพากษาสรุปได้ดังนี้นะคะ การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งถูกคัดค้านว่าผู้ได้รับการเลือกตั้งขาดคุณสมบัติตามกฎหมายลักษณะปกครองท้องที่ โดยถือว่าไม่ได้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสว เพราะว่าลายมือชื่อที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งแตกต่างกับลายมือชื่อภายหลังดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ลายมือชื่อที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งเขียนตัวอักษรไทยลายเส้นคล้ายลายมือเด็ก แต่ที่ใช้ลงชื่อในเอกสารต่างๆขณะดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเป็นลายเซ็นหวัดไม่เป็นตัวอักษรไทย เรื่องนี้ศาลเห็นว่าโดยทั่วไปลายมือชื่อเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่แต่ละบุคคลใช้เพื่อระบุหรือยืนยันตัวตนให้แตกต่างไปจากบุคคลอื่น สัญลักษณ์ดังกล่าวอาจเป็นตัวอักษรที่อ่านออกได้ หรือเป็นเพียงลายเส้นที่ไม่สามารถอ่านเป็นตัวอักษรก็ได้ ซึ่งบุคคลหนึ่งอาจมีลายมือชื่อของตนเองเพียงแบบเดียว หรือหลายแบบก็ได้ ไม่มีกฎหมายใดบังคับให้แต่ละบุคคลต้องมีลายมือชื่อเพียงแบบเดียว และในทางปฏิบัติรูปแบบของลายมือชื่ออาจแตกต่างไปได้ในแต่ละสถานการณ์ตามความประสงค์ของเจ้าของลายมือชื่อ การที่ผู้ใหญ่บ้านประสงค์จะใช้ลายมือชื่อหลายแบบย่อมเป็นเรื่องปกติและสามารถทำได้โดยชอบ ดังจะเห็นได้ว่าลายมือชื่อหรือลายเซ็นก็เป็นเพียงสัญลักษณ์ที่แต่ละบุคคลใช้เพื่อระบุหรือยืนยันตัวตนให้แตกต่างไปจากบุคคลอื่น หากเราประสงค์จะใช้ลายมือชื่อของตนหลายแบบย่อมเป็นเรื่องปกติและทำได้โดยชอบค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันขอกล่าวคำว่าสวัสดี และขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจรับฟังและรับชม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ